เทศกาลไหนๆ คนไทยก็มีความสุขด้วยกันเสมอ โดยเฉพาะเทศกาลสงกรานต์เล่นสาดน้ำแบบไทยๆ แต่จะทำอย่างไรให้เทศกาลแห่งความสนุกสนานนี้เป็นงานรื่นเริงที่สามารถสร้างยอดสร้างเงินให้กับท่านได้ วันนี้แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์จะมาแนะนำเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ เพื่อให้นักธุรกิจกิฟฟารีนทุกท่านสามารถใช้โอกาสพิเศษนี้ในการทำธุรกิจสร้างยอดสร้างรายได้ให้เติบโต จะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามกันเลยค่ะ
อย่ากลัวนะคะ ท่านอย่ากลัวที่จะคุยกับเขา ข้อแรก ท่านไม่ได้มีอะไรด้อยกว่าเขานะคะ หมอว่าท่านสวยขึ้นหล่อขึ้นทุกคน ข้อที่สองเนี่ย ท่านเป็นนักธุรกิจที่มีแต่น้ำใสใจจริงจะคุยกับเขาใช่ไหมคะ ข้อที่สามเนี่ย ท่านไม่บีบคั้นคนอยู่แล้ว ท่านไม่ตื้อคนอยู่แล้ว ถ้าเขาไม่สนใจก็เป็นเพื่อนกันต่อไปได้ใช่ไหมคะ ข้อที่สี่ เราไม่มีอะไรด้อยกว่าคนอื่นเลย บริษัทของเราเนี่ยไม่มีอะไรด้อยกว่าบริษัทขายตรงใดเลยแม้แต่บริษัทเดียวนะคะ